กดแล้วกดแล้ว
ครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่งานโต้วาทีน้องใหม่ครั้งที่ สิบหก นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ร่วมกับชมรมวาทศิลป์นะครับจัดวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คณะกรรมการที่จัดงานนะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึก
อ่าก็ต้องต้องกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้จัดงานโต้วาทีครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อให้รุ่นน้องที่เขาเรียกเฟรชชี่ใช่ไหมได้รู้จักเอ่อการใช้ประโยชน์เวลาว่างในการประโยชน์ไม่มาประชันวาจากันมาพัฒนาความคิดให้รุ่นน้องเนี่ยได้รู้จักแบบเป็นสามัคคีกลมเกลียวกันในคณะแถมได้รู้จักเพื่อนๆต่างคณะด้วย
แล้วเอ่อคิดว่าปีหน้าเนี่ยจะมีกิจกรรมดีๆ
เกิด
อะไรอย่างนี้ต่อไหม
อ๋อกิจกรรมดีๆเนี่ยก็ทางมหาลัยก็เราจัดได้ทุกทุกปีทุกปีการศึกษาแล้วก็ทุกภาคเรียนการศึกษาด้วย อย่างเช่นตอนแรกก็มีการรุ่นพี่รับน้อง ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงตอนขั้นสุดก็ศึกษากีฬาสิบสี่คณะแล้วอ่าแล้วกิจกรรมตามชมรมต่างๆ ชมรมเนี้ยก็จะมีการเอ่อทำขึ้นมาเกิดขึ้นตลอดส่วนโต้วาทีน้องใหม่เนี่ยผมคาดว่าน่าจะจัดกันทุกปีตลอดไปนะฮะ
ครับขอบคุณมากนะครับ พอแล้ว